วัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านนายอำเภอครับจากช่อง8ครับ
ครับ
ครับไอ นายครับกรณี7คนไทยนี้เบื้องต้นเราประสานทางการลาวช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
อ๋อตอนนี้ทางคนไทยถูกกักตัวที่อำเภอปทุมพรนะครับก็คงจะโดนกักตัวตามมาตรการโควิด
ครับ
-19 อ่ะนะ
ครับ
ก็อาจจะต้องโดนกักถึง10 กว่าวันนะเขาถึงจะปล่อยตัวมานะ จากการประสานเบื้องต้นกับฝั่งลาวใช่ไหม
ครับ
ทางฝ่ายทหารนะก็คงจะ ไม่มีอะไรฮะถึงเวลาเขาก็จะส่งตัวกลับไทยในส่วนของ ทางฝั่งเราก็จะมีหนังสือจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับ
ไป ยังแขวงจำปาสักนะครับ
ครับ
ขอส่งตัวคนไทยคืนกลับสู่ประเทศไทยนะครับ
ครับ
เขาอาจจะกักตัว 14 วันนะครับ ก็คง
อ่า
ไม่มีปัญหานะครับในเรื่องการเดินทางกลับของเด็กคนไทยนะครับ
ครับ
เบื้องต้นก็คือเดินทางไปเก็บเห็ดแล้วก็ไม่ได้ เป็นชาวบ้านอยู่บริเวณตามแนวชายแดนก็เลย เก็บเห็ดล้ำเข้าไปในแดนเขา เกือบ100 เมตรนะครับ
ครับ
ในเขตอำเภอโพนทองนะครับแต่ถูกกักตัวอีกอำเภอหนึ่งก็คืออำเภอปทุมพรนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม ครับ
อ่ะอาหารการกินเห็นเมื่อวานนี่เห็นคนไทยส่งเงินไปให้1,000แสดงว่ามีปัญหาด้านอาหารการกินที่นู่นไหมครับ
ครับ ก็คงจะเลี้ยงอาหารตามอัตภาพนะครับ
อืมครับ
ก็ครับทางฝั่งเขาก็คงจะ ดูแลตามอัตภาพแต่ก็อาจจะไม่อุดมสมบูรณ์ เท่าไหร่นะครับก็คงจะ มีฝั่ง ญาติฝั่งไทยส่งเงินไปก็น่าจะ เพื่อที่จะซื้ออาหารนะครับ
ครับ เห็นเบื้องต้นเมื่อวานเห็นเป็นกระแสข่าวว่าทางลาวเนี่ยต้องการ รายละ10,000 บาทข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับท่านนายอำเภอครับ
ก็ อันนั้นผมก็ไม่ทราบนะครับอันนี้
อืม
ก็ยังไม่ทราบนะครับข้อมูลเบื้องต้นยังไม่ทราบนะครับก็อาจจะพูดกันไปพูดกันมานะครับผมก็นะครับส่วนรายงานนี้ก็คือเราก็ทำเป็นทางการไปนะครับก็ขอให้เขาส่งตัวมาเพราะว่าเรามีความสัมพันธ์อันดี
อืม
กับ เมืองพลทองกับแขวงจำปาสักอยู่ครับ
ครับ
ก็มีอะไรเราก็ช่วยเหลือทาง แขวงกับทางเมืองอยู่โดยตลอดแล้วก็มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันครับ
ความปลอดภัยของ7คนไทยนี้ ท่านได้เช็คยังไงบ้างครับล่าสุดครับ
ก็ อยู่สบายดีครับไม่มีปัญหาอะไรครับก็ถูกกักตามมาตรการป้องกันโรคของฝั่งเขาเท่านั้นนะครับ
อืม
ครับ
แต่ไม่ทราบว่ากักนี่กัก
ไม่ได้ถูกคุมขังอะไรครับครับก็คืออยู่ที่ศูนย์ครับอยู่ที่ศูนย์กักกันตัวของ
อ๋อไม่ได้ถูกคุมขังเนาะ
อำเภอปทุมพรนะครับซึ่งเป็นศูนย์กักกันตัวของแขวงจำปาสักครับ
ครับครับยังไงขอบพระคุณมากครับท่านนายอำเภอครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ